สวัสดีค่ะ เซลล์ขวัญฮอนด้าค่ะ คลิปนี้นะคะ ขวัญจะพาลูกค้ามาชมรถ Honda City 2 คันนี้นะคะ ที่ขวัญเตรียมส่งมอบให้ลูกค้าในวันนี้นะคะ ซ้ายมือจะเป็น Honda City รุ่น V นะคะ ขวามือคันสีขาว Honda City รุ่น V Plus นะคะ ราคารุ่น V อยู่ที่ 649,000 นะคะ รุ่น V Plus ราคาอยู่ที่ 689,000 ขวัญจะพาลูกค้ามาดูว่ารถ 2 รุ่นนี้มีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะคะ ลูกค้าสังเกตไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกตรงนี้ถ้าเดิมๆเลยมากับรถจะไม่มีนะ ทั้ง2รุ่นจะไม่มี แต่ว่าคันนี้นะคะ สีเทาตรงนี้ขวัญติดตั้งเพิ่มนะคะ เพราะลูกค้าสั่งให้ติดตั้งให้ราคา 6,000 กว่าบาทนะคะ ล้อแม็กทั้ง2รุ่นจะเหมือนกันเนาะ ล้อแม็กทั้ง2รุ่นเหมือนกันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้ว2รุ่นนี้ราคาต่างกันมีอะไรต่างกัน จุดแรกเลยนะคะ ภายนอกต่างกันตรงไหนก็คือบริเวณมือจับตรงประตูทั้ง4บานเลยนะคะ ถ้าเป็นรุ่น V นะคะ มือจับประตูแบบนี้นะคะ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ รถสีอะไรจะเป็นสีนั้น ถ้าเป็นรุ่น V Plus นะคะ แบบนี้นะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ แบบนี้เลย จะเป็นแบบโครเมียมนะ ถ้ารุ่น V จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ นี่คือจุดที่1ที่แตกต่างกันนะคะ แล้วจุดที่2ที่ต่างกันภายนอกคืออะไรนะคะ ก็คือเสาอากาศแบบครีบฉลาม ในรุ่น V Plus จะมากับรถเลยจากโรงงาน แต่ถ้ารุ่น V จะไม่มีนะคะ อย่างคันนี้เดิมๆไม่มีนะ แต่ขวัญติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้านะคะ เป็นของแถมนะคะ ตอนนี้แถมเสาอากาศครีบฉลามให้ทุกรุ่นเลยที่ไม่ได้ติดตั้ง รวมถึงสเกิร์ตสปอยเลอร์ ถ้าเดิมๆจากโรงงานคือไม่มีนะคะ แต่คันนี้ขวัญเตรียมส่งมอบให้ลูกค้าของแถมก็เลยจะจัดเต็มหน่อยก็คือติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เรามาดูจุดถัดไปนะคะว่าต่างอะไรกันอีกบ้างนะคะ ส่วนที่ต่างกันจะเป็นภายในเลยนะคะ ภายในนะคะ รถรุ่น V Plus นะคะ คันนี้เป็น V Plus นะ ภายในของ V Plus นะคะ จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะคะมาดูมาตรวัดนะคะ มาตรวัดจะเป็นสีฟ้านะ สีฟ้า ส่วนตัวเครื่องเสียงนะคะ จะเป็นแบบหน้าจอทัชสกรีน พร้อมกล้องมองหลังนะ ปรับมุมมองได้ถึง 3 ระดับค่ะ ส่วนตัวแอร์นะคะ เป็นแบบไหน แอร์เป็นแบบนี้เลยนะคะ แอร์จะเป็นแบบสัมผัสนะคะ เราสามารถสัมผัสที่บริเวณแผงแอร์ตรงนี้ได้เลย เปิดปิดแอร์นะคะ แล้วก็เปิดแบบออโต้ได้ด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นแอร์ออโต้นะ ในรุ่น V Plus นะคะ ถ้าจุดถัดมาจุดที่3ภายในคือปุ่มนี้ค่ะ ปุ่มรับสายและวางสายบนพวงมาลัยนะคะ จะมีปุ่มรับสายวางสายบนพวงมาลัยด้วยนะคะ ตรงนี้ด้วยนะคะ อีก1จุดนะคะ ตกแต่งแบบโครเมียมนะคะ ตรงมือจับบริเวณนี้ ทั้ง4บานเลยนะคะ เป็นโครเมียม เรามาดูรุ่น V นะคะ รุ่น V ภายในเป็นยังไงนะคะ เครื่องเสียงของรุ่น V นะคะ จะไม่ใช่แบบทัชสกรีนนะ แล้วก็มือจับตรงนี้ก็จะไม่ใช่โครเมียมนะคะ นี่คือข้อแตกต่างกันข้อที่1 เห็นไหมคะ ตัวปุ่มสตาร์ทเหมือนกันนะคะ แต่ว่า ไม่ใช่แอร์แบบสัมผัสนะคะ มาตรวัดเหมือนกัน ตรงนี้ไม่มีปุ่มรับสายวางสายนะคะ จะไม่มีปุ่มรับสายวางสาย เครื่องเสียงจะเป็นแบบนี้นะคะ เครื่องเสียงจะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็แอร์จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ manual แต่ว่าจะไม่มีแอร์ auto นะคะ เปิดแอร์ก็เปิดตรงนี้ได้เลย เปิดปิดแอร์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวขวัญดับสวิตช์ก่อนนะคะ โอเค นี่คือจุดหลักๆเลยที่ต่างกันนะคะ ภายนอกก็คือเสาอากาศครีบฉลามกับมือจับนะคะ ส่วนภายในก็จะเป็นหน้าจอเป็นแอร์นะคะ ปุ่มรับสายวางสายบนพวงมาลัยนะคะ แล้วก็ตรงมือจับตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ นอกนั้นเหมือนกันหมดเลยนะคะขวัญพาชมภายนอกนะคะสองรุ่นนี้พร้อมส่งมอบนะคะสองรุ่นนี้พร้อมส่งมอบ เดี๋ยวขวัญพาชมรอบๆเลย ก็มีสเกิร์ตรอบคัน มีสปอยเลอร์หลังนะคะ ตอนนี้แถมให้ฟรีเลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจทักขวัญเข้ามาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทร ID Line กดเข้ามาในเพจหรือติดตามที่ YouTube ได้เลยนะคะ ขวัญจะมีข้อมูลอัปเดตให้ลูกค้าเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามขอบคุณค่ะ